ครับก็สวัสดีครับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะครับ นะ Fluk fishing go นะฮะ วันนี้เราก็อยู่ที่ หมายเดิมนะครับหมายน้ำท่วมวันนี้ ผมจะพามาเช็คหมายน้ำท่วมนะครับจากหมาย ก่อนๆที่เราเคยมาตก น้ำยังไม่ท่วมครับตอนนี้ก็คือท่วมหมดแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวกินหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ ดูครับน้ำขึ้นมาหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้ จากเดิมเรา เคยลงไปตกอยู่ข้างล่างนู่นนะครับ นี่ครับ จะเป็นคานวางคันเบ็ดนะฮะ ดูครับ น้ำขึ้นมาหมดแล้วนะฮะตอนนี้ผมก็ต้องขึ้นมาตกอยู่ข้างบนนะครับ นี่ ข้างบนนี้เลยครับ แถวเนินนี้นะครับ ก็ยังพอมีที่ให้ยืนอยู่นะฮะ วันนี้น้ำขึ้นสูงมากครับ โอ้ จะมีตัวกินหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเรามา ตามหาปลาตะโกกกันดูนะครับว่าวันนี้จะได้ไหมเพราะว่าน้ำเยอะมากๆเลยครับ ครับ ในเวลานี้ก็ ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็ตกอยู่ สองคันเองนะฮะ เพราะว่า วันนี้แค่มาสำรวจหมายเฉยๆว่าปลามันจะกินหรือเปล่าเพราะว่าน้ำก็ขึ้นเยอะเนาะ เราก็ ลงแค่สองคันพอครับ จะมีแต้มหรือเปล่าครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับ ลุย ผมว่าคันนี้เหมือนจะมีอาการนะฮะ กดเลยครับ วัดเลยฮะ ไปครับ อยู่ไม่อยู่ จะอยู่ไม่อยู่ฮะ จะอยู่ไม่อยู่นะครับ นี่ครับ อยู่ไม่อยู่นะฮะ ตามลุ้นตามเชียร์นะครับผม มาแล้ววิ่งนะฮะ โอ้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  โอ้โอ้ มาแล้วครับ ตะโกกไซส์งามๆมาแล้ว เอ้ย โหนี่ไซส์ดีเลยนะฮะ
สุดยอดเลยครับนะ
วันนี้เราคงรอดแห้วแล้วครับ สุดยอด เดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อนะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาดูเหยื่อกันนะฮะ ก็มีนะนะหลายท่านนะฮะที่ถามกันเข้ามาว่าน้าพุกใช้เหยื่ออะไรนะฮะ นี่เลย เหยื่อที่ผมใช้ครับนี่เพิ่งซื้อมาฮะ แกะเป็นถุงมาเลยไม่มีการหมักอะไรทั้งนั้นนะฮะ นี่ครับ ก็เป็นไผ่เขียว หนึ่งถุงนะฮะ และที่สอง อันนี้ก็เป็นมะขวิดนะฮะนี่ครับ แค่สองอย่างนี้นะฮะผสมคลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ หวดได้เลยนะครับ ดูแล้วครับ โดนแล้วฮะ เอาแล้วครับ ปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรนะฮะ แต่รู้ว่าอยู่แน่ๆนะฮะ โอ้ นี่ฮะ ก็เป็นปลาตะโกกไซส์แว่นๆนะฮะ สุดยอดครับ ว่าเหมือนมีอาการนะฮะ คันริมนะฮะ คันริมมันมีอาการนะครับ หนักกระดิ่งหรือเปล่าฮะ วัดดูนะครับ อึ๊ก อุ้ยโดนครับ โดนนะฮะ โดนแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวต้องรอดก่อนนะครับ เพื่อความสบายใจ อ่า อุ้ย มือก็ลื่น มา โอ้ย ยาย โอ้
ยอดเลยครับน้า
มาอีกไซส์ที่สวยนะฮะ ปลาตะโกกนะครับมา กดสกอร์เพิ่มแล้วนะครับผม แจ๋วเลยฮะ ดูเรือครับดูเรือ เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากนะฮะ ช่วงน้ำหลากนี่ลากกัน ห้าลำเลยนะครับ เรือลากจูง ดูเรือไปแล้วก็ดูปลานะเมื่อกี้ ถ่ายไม่ทันนะ นี่นะครับ เป็นปลาตะโกครับไซส์ที่สวยมาอีกหนึ่งตัวนะครับผม เพิ่งตีเหยื่อลงไปนะครับปุ๊บเข้าโฉบเหยื่อทันทีเลยนะ ถือว่า มากินพร้อมเรือเลยนะครับผม เรือมาปลาก็มาฮะ ลุยต่อเลยครับ เหยื่อของเรานี่มันแน่นอนจริงเลย แก้ว เหมือนคันนี้จะมีอาการนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวรอดูจังหวะนะฮะ จะดึงอีกรอบหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเข้ามาโฉบเหยื่อ อยู่นะครับ อยู่นะฮะ ไม่เข้ามาโฉบแล้วครับเข้ามากินเลย มาแล้วครับ แต่มาเรื่อยๆแล้วนะฮะ สกอร์เริ่มไหลแล้วนะครับผม ขึ้นมาขึ้นมา อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ ก็หลุดไปแล้วนะฮะก็เป็นปลาพรมนะครับ ก็ยังไม่ใช่ ปลาที่เราตามหากันนะฮะแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยเขาไปนะฮะ ปลาพรมไฟงามๆไม่ได้ขึ้นมาโชว์เลย หลุดไปก่อนติดหญ้านะฮะเมื่อกี้ ครับ ก็มาอีกหนึ่งตัวนะฮะ อันนี้ก็เปิดกล้องถ่ายไม่ทันนะครับ เพราะว่า กระชากแรงมากนะฮะ กระชากแบบคันจะร่วงน้ำเลยนะครับผม ดูนะ โหไฟที่สวยเลยครับผม ปลาตะโกกครับปลาตะโกก งัดเต็มข้อล่อเต็มเงี้ยงเลยนะฮะ แก้ว แต่ตอนนี้ ฝนฝนจะตกอีกแล้วนะครับผมก็คงน่าจะต้องทยอยเก็บของแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปสกอร์กันครับว่าเราได้สักกี่ตัวกันนะฮะ ครับ ก็ต้องได้เวลากลับกันอีกแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ฝนทำท่าจะตกแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนะฮะ ก็ตอนนี้เราก็กำลังทยอยเก็บของนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือเบ็ดอยู่หนึ่งคันนะครับผม ก็ไปลุ้นนะฮะว่ามันจะกินหรือเปล่านะฮะไว้คันเดียวก่อนนะครับผมแล้วก็จะทยอยเก็บของนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของวันนี้กันนะครับว่าเรามีสกอร์สักกี่ตัวกันนะฮะ มากน้อยแค่ไหน ยุงก็เริ่มมาแล้วฮะว่าไม่มีแดดแล้วไปดูสกอร์ครับ เอ้ย นี่ฮะ นี่ครับผม ก็เป็นสกอร์รวมของ อ่าทริปนี้นะฮะ เบ็ดแค่สองคันนะครับ ดูฮะ ปลาครับ ใสสวยๆเลยนะฮะ ไผ่เขียวมะขวิดมีไว้ไม่ผิดหวังนะฮะ แจ๋ว ปลา เยอะจัด สำหรับผลงานในทริปนี้นะฮะก็ถือว่า โอเคนะฮะปลาวันนี้ค่อนข้างจะ กินดี เมื่อเช้าผมก็ออกมาสายหน่อยนะฮะออกมาก็เอ่อ ห้าโมงเช้าครับเกือบจะเที่ยงอ่ะเมื่อเช้าที่ออกมา ก็คิดว่าน้ำคงจะท่วมหมดแล้วนะฮะก็ไม่รู้ว่ามันจะตกได้หรือเปล่าก็เลยเอาเบ็ดมาแค่สองคันนะครับ ก็ลองมา ตกวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับปรากฏว่ามันก็ยังพอมีพื้นที่ให้เราตกอยู่นะฮะ ตกอยู่ข้างบนนะครับ ครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะ Fluk Fishing Go ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องไปแล้วนะครับว่าฝนจะมาแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย